สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนมะขามหวาน สวนยางพาราและที่ดินเปล่า มีเนื้อที่รวมทั้งหมด 27 ไร่ 1 งาน 32 ตารางวานะครับ ด้านหน้าปลูกมะขามหวานประมาณ 5 ไร่นะครับ มีมะขามทั้งหมด 100 ต้น อายุ 10 ปีขึ้น มี 2 สายพันธุ์ มีสีชมพู ขันตี ที่เป็นสายพันธุ์ที่คนนิยมชอบกินรสชาติดีอร่อยนะครับ ส่วนยางพารานะครับ ปลูกไว้ประมาณ 5 ไร่นะครับ อายุ 10 ปีขึ้น มีทั้งหมดประมาณ 250 ต้นนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 120,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายค่าโอน ค่าภาษีให้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะกว้างอยู่ที่ 77 เมตรนะครับ แยกมาจากถนนเส้นหลักหมายเลข 2275 เข้ามาประมาณ 2 กิโลนะครับ ห่างน้ำห่างไฟก็ประมาณ 2 กิโล เจ้าของขายในราคาไร่ละ 120,000 บาท ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวด้วยนะครับ ภูเขาลูกสวยๆที่เราเห็นนะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้นานาพันธุ์และสัตว์ป่าอีกมากมายเลยนะครับ แนวเขตแดนด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาสวนมะขามหวานนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวา ความยาวลึกอยู่ที่ประมาณ 262 เมตรนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินเข้าไปชมภายในสวนมะขามหวาน ไปดูสวนยางพารา และก็ไปดูที่ดินเปล่าอยู่ทางด้านหลัง ลักษณะของรูปแปลงที่ดินนะครับเป็นตัว L นะครับ ด้านหน้ากว้างติดถนน 77 เมตร แต่ทางด้านหลังกว้างอยู่ที่ประมาณ 233 เมตรนะครับ ไปกว้างทางด้านหลัง มะขามหวานต้นใหญ่ๆ สวยๆ สมบูรณ์นะครับ ลูกดกๆเลยนะครับ ใครที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ก็เก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่คนนิยมนะครับ รสชาติดีอร่อย อยู่ไม่ห่างจากตลาดอำเภอหล่มสักนะครับ ก็ประมาณ 29 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ 32 กิโลนะครับ ส่วนชุมชนหมู่บ้าน 2 กิโล ตลาดนัด ตลาดสด เซเว่น ร้านสะดวกซื้อ ช้างตะลูด 2.8 กิโลนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นแนวเขตแดนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็น ช่องของต้นมะขามหวาน2ต้นนะครับซ้ายขวา ตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดน เป็นถนนสาธารณะหินลูกรังที่ดีนะครับ หน้าฝนก็ไม่เละนะครับถนนอัดแน่นนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินเข้าไปชมสวนมะขามหวาน แล้วก็ไปชมสวนยางพารา ไปดูที่ดินเปล่า ท่านผู้ชมที่สนใจที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยากได้สวนมะขามหวานนะครับแล้วก็ต้องการอยากจะ ได้ที่ดินเปล่าไว้ ทำการเกษตรอย่างอื่นนะครับหรือสร้างบ้านปลูกบ้านขอแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับสวยๆเลยนะครับมีรายได้ จากการเก็บมะขามหวานขายแล้วก็กรีดยางพารานะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นต้นมะขาม ซ้ายมือที่เราเห็นนะครับอยู่ข้างๆรถกระบะ เป็นแนวเขตแดน ส่วนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อก็อยู่ไม่ห่างจากสวนมะขามหวานของเราเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ51กิโล ภูทับเบิก67กิโล ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ350กิโลนะครับ ดูมะขามหวานนะครับดกๆเลยนะครับ เจ้าของคนใหม่เข้ามาก็เก็บ มะขามหวานขายต่อได้เลยนะครับดกๆทั้งนั้นเลยนะครับ เจ้าของดูแลได้เป็นอย่างดีนะครับสะอาดโล่งเตียน บรรยากาศร่มรื่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ใครที่สายธรรมชาติสายเกษตรนะครับ กางเต็นท์นอนใต้ต้นมะขามหวานได้สบายเลยนะครับร่มรื่นมากๆแนวเขตแดนที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นแนวพุ่มไม้ พื้นที่ของเราก็จะโล่งเตียนแบบนี้เลยนะครับ มะขามหวานดกๆทั้งนั้น มี2สายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์สีชมพู ขันตีนะครับ มีประมาณ100ต้นอายุ10ปีขึ้นแล้วนะครับ แนวเขตแดนนะครับก็จะเป็น แนวต้นไม้สักทองตรงนี้นะครับ แล้วก็มาโค้งตรงนี้นะครับ เป็นรูปตัว L ยาวตรงไปนะครับ ด้านข้างฝั่งทางซ้าย ความยาวลึกนะครับ ประมาณ 166 เมตร ส่วนด้านหลังกว้างอยู่ที่ 233 เมตรนะครับ ด้านข้างฝั่งทางขวาก็คือฝั่งทางด้านนี้ ความยาวลึกอยู่ที่ 262 เมตรนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นยางพารานะครับ อายุประมาณ 10 ปีขึ้น มีทั้งหมด 250 ต้นนะครับ ปลูกบนเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ เจ้าของไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ มีหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ แนวเขตแดนที่เรามองเห็นนะครับ จากตรงนี้ไปแล้วก็จะเห็นเป็นแนวต้นไม้ต้นมะขามอย่างชัดเจนเลยนะครับ มีวิวเขาสวยๆลูกใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นเขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะเข้ามาดูพื้นที่จริงนะครับ ติดต่อสอบถามนัดชมพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หมายเลขนี้แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ